ในปัจจุบันมีความเชื่อมาแต่โบราณว่า อัญมณีแต่ละสี จะมีพลังงานเสริมความเป็นมงคลที่แตกต่างกันออกไป หากสวมใส่อัญมณีอย่างถูกต้องตามวันเกิด หรือเลือกสายอัญมณีให้ถูกโฉลก ก็จะช่วยให้อัญมณีนั้นเสริมดวงชะตา เสริมดวง เสริมความเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่สวมใส่ในด้านนั้นๆ อัญมณีประจำวันเกิด อัญมณีสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เป็นคนร่าเริงสดใส มีความสนุกสนาน ใจกว้าง รักพวกพ้อง แบบถึงไหนถึงกัน ใจร้อน ไม่ชอบเอารัดเอาเปรียบ เห็นอกเห็นใจผู้อื่น ควรใช้เครื่องประดับหรืออัญมณีที่เป็นสีแดงเรียกว่า รัตนาภรณ์ เช่น ทับทิม โกเมน สปิเนลสีแดง เรดอเกต เพทาย ทูมาลีนสีแดง เพชรสีแดง และอัญมณีสีแดงทุกชนิด จะช่วยเพิ่มพลังชีวิตให้แข็งแกร่ง ช่วยระบบไหลเวียนเลือด ช่วยเพิ่มความสดใส เสริมเสน่ห์ให้สมหวังในเรื่องของความรัก สีอัญมณีประจำวันอาทิตย์ที่ช่วยเสริมดวงด้านต่างๆ การเงิน ได้แก่ สีดำ และสีม่วง เช่น แบล็กซัฟไฟร์ นิล และอเมทิสต์ เสริมสร้างสง่าราศีและเป็นที่รัก เช่น มรกตหรือหยก เสริมทางด้านอายุ สีขาว เช่น เพชรหรือไข่มุก เสริมอำนาจ สีชมพู สีแดง ได้แก่ ซัฟไฟร์สีชมพูหรือโกเมน เสริมด้านบริวาร สีแดง ได้แก่ ทับทิมหรือสปิเนล เสริมด้านการงาน สีเหลือง สีส้ม ได้แก่ บุษราคัมหรือปะการัง วันนี้เราก็ได้พาเพื่อนๆมารู้จักกับอัญมณีที่เหมาะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ หรือที่เรียกกันว่ารัตนาภรณ์กันบ้างแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ